สวัสดีค่ะ อ่ะเต้นเร็วเต้นเร็ว เต้นเร็ว ดื้อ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  เต้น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  ไหนเต้นไง
อะดูดู
อ่ะดื้อดื้อดื้อเต้นไงเต้นไง เออเต้นเต้นเต้น
อะดูดู
เต้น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  เออ กลับมาฮิตอีกแล้วเหรอคะเพลงเนี้ย อือหืออือหือดีเดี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  ทุ่มหนึ่งแล้วค่ะ
น้องเอดาไม่ผมฟู
อ่าผมไม่ฟูวันนี้ผมไม่ฟู
ไปผมฟู
ไม่ฟู
ไม่ฟู
ไม่ฟูนั่งดีๆเดี๋ยวตกนะ ทุ่มหนึ่งแล้วเตรียมตัวนอนกินอาหารเรียบร้อยล้างหน้าแปรงฟัน เปลี่ยนแพมเพิร์สอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง
อะดีดี
พี่ภวินก็เลือกเสื้อเอง เอออย่าอย่าอย่าทับน้องอย่าทับน้อง อย่าทับน้องอย่าทับน้องอย่าทับน้องเออ อ่ะอ่ะโหโอ้โหโอ้โหดีดดีด โอ้โห ทำไมเต้นเก่งอย่างเงี้ยคะ เอ็งกงทีนเอ็งกงทีนย่ะ ฮะเออเอ็งกงทีนเอ็งกงทีนเอ็งกงทีน โอ้โห เอ็งกงทีนเหรอคะหนู โอ้โห พี่ภวินเบียดน้อง เดี๋ยวน้องหน้าเดี๋ยวน้องล้มอ่ะ เอาบล็อกบล็อกออกก่อนสิลูกมันบังมันบังมองไม่เห็นหน้า โอ้โหบังเอาไว้ข้างหลัง ทิ้งไว้ข้างหลังเอาไว้ข้างหลังเออเอาไว้ข้างหลังข้างหลังเออข้างๆโอเคโอเคนั่นน่ะมาม่าเห็นด้วยโอเคอ่ะเต้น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  เต้นเต้นไงไหนเต้นไง อ่าเก่งเก่ง อ่ะเต้นดิคะเต้นดิคะ ท่าอะไรเขาเนี่ย <laughs> ท่ายือยึกยือยึก ยือยึกยือยึก
ว้าว้าว้า
ยือยึก เต้นเลย เต้นเลย มาแล้วมาแล้วนะมาแล้วนะอ้าวเตรียมตัว
น้องเอดา
เต้นอีกเปล่าไม่เต้นหมาม่าปิดแล้วนะ ไม่เต้นหมาม่าปิดแล้วนะ เต้นเปล่า
น้องเอดา
อย่าอย่าอย่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร ภาวินอย่าเบียดน้องสิลูกทับขาน้องหมดแล้ว
อืม
<laughs> ทำอะไรได้ <laughs> ตาเต้นเหรอตาเต้นเหรอ อ่ะเต้นเหรอโอ้เต้นเต้นอ่ะเต้นเต้นเต้น เปลี่ยนเพลงเปล่าเอาอาเน่เปล่า เอาเพลงอะไรเปลี่ยนเปล่า เอาเพลงอะไรเปลี่ยนเพลงเปล่าภาวิน แล้วภาวินเป็นไร <laughs> ไม่เข้าใจ นั่ง
น้องเอด้า
นั่งไม่ ปล่อยน้องลูกน้องน้องจะคานน้องจะคานน้องจะน้องจะคลิปป้าภาวินอย่าอย่าดึงน้องอย่างนั้นอย่าดึงน้องอย่างนั้นน้องเจ็บ จะโกรธอะไรฮะทำไมชอบขี้โกรธจังเลยเป็นไรฮะ
นับเป็น
เออ น้องน้องกำลังจะคานลูก ไปดึงน้องทำไม
อืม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 
อ่ะเต้นเต้นอ้าวเอ็งกงทิน
อืม
sista gången อ่ะ sista gången อ่ะยัง ใช่เดี๋ยวปิดแล้วนะ เดี๋ยวปิดแล้วนะ เดี๋ยวเปลี่ยนเพลงนะ ฟังมากี่รอบแล้วเนี่ยยี่สิบรอบได้แล้วมั้งเนี่ย <laughs> ดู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 น้องไอ้นะเขายิ้มดูนะได้เออมีความสุข เอาเพลงอะไรต่อไปเอาเพลงอะไร เอาดีดดีดไหมเอาดีดดีดไหม
เอาดีดี
โอเคเดี๋ยวมาหาดีดดีดให้ ดีดดีดอยู่ไหนนะ เฮ้ยพอดีเลยโอ้โห แมนเวอร์
บอดีเลย
แมนเวอร์
อืมอืมอืม
อ่าครับอ่าครับโอ้โหเอดาก็เต้นเหรอเพลงนี้ก็เต้นเหรอ เพลงนี้ก็เต้นเหรอลูก
โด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 เย่
มันจะถืออะไรไว้ตลอดเวลาขนาดนั้น
อืม
ฮะมันจะถืออะไรไว้ตลอดเวลาขนาดนั้น หืม หืม ถืออะไรไว้ตลอดเวลาขนาดนั้นคะคุณ ติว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  เอดาเต้นเปล่า น้องเอดาขา น้องเอดาดูอะไรอ่ะ มันไม่มีอะไรซะหน่อยลูกดูอะไรมันไม่มีอะไรซะหน่อย หืม พี่พาวิน มันนั่งอยู่ไม่สุขจริงๆ อ้าว ทำอะไรฟังเพลงอ่ะโอ้โห อ่ะออกกำลังกายก่อนนอนคึกคักก่อนนอนหน่อยค่ะ คึกคักก่อนนอนหน่อยค่ะจะได้นอนหลับฝันดี คึกคักหน่อยคึกคักหน่อย คึกคักหน่อยค่ะอ่ะเบียดน้องแล้วเบียดน้องแล้ว เบียดน้องแล้วค่ะ อ่ะยัง อ่ะยัง ภาวินเอาบ็อกกี้ลงเอาบ็อกกี้ลงมองไม่เห็น เออ <laughs> เอด้างง
จากทูเต้นเร็วดีๆ
เองงที่ อ้าวจบแล้ว <laughs> พอไปแล้วสวัสดีแล้ว อ่ะสวัสดีแล้วอ่ะสวัสดีครับก่อน
โย โย่
อ่ะสวัสดีสวัสดีก่อนสวัสดีครับอ่ะมาปิดมาปิดอ่ะน้องเอด้าสวัสดีค่ะ ไปแล้วออกกำลังกายก่อนนอนบ๊ายบายอ่ะปิดตรงนี้สีแดง ปิดให้หมาม่าเปล่า อ่ะเอาเต้นต่อ อ่ะไม่ปิดไม่ปิดจะเต้นต่อ จะเต้นต่อ จะเต้นอีกเหรอ เอด้าทรมานจริง มันจะต้องไปแทรกอะไรขนาดนั้นนะฮะ
<laughs>
ภาวินเอาบล็อกกี้ออกอุ้ยหล่นทำอะไร ให้ทำอะไรเดี๋ยวมาม่าจะไปติดกาว ให้ทำอะไรให้ทำอะไรเดี๋ยวอย่าดึงอย่าดึงเดี๋ยวมาม่าจะไปซ่อม อย่าดึง อย่าดึง เดี๋ยวเสีย โยนจนแตกหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวเสียภาวินดึงไม่ได้ดึงแล้วมันขาดเลยลูก ดึงแล้วมันขาดเลยเสียเลยลูก เข้าใจปะ เดี๋ยวมาม่าซ่อมก่อน โอเค สวัสดีค่ะ ซ่อมก่อน ซ่อมก่อน บ๊ายบาย อ่ะภาวินมาปิด